คุณผู้ชมคะพี่ถนอมอ่อนเกตพล รายการฟังชัดๆถนอมจัดให้ก็เป็นรายการที่หลายคนติดตามกันมาตลอดนะคะเป็นรายการช่วยเหลือสังคม
อืม ครับ
ล่าสุดพี่ถนอมได้รับรางวัลคนดีประเทศไทยประจำปี 2565 ถึง 2566 ซึ่งวันนี้กรรมการผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 ของเราไปร่วมแสดงความยินดีกับพี่ถนอมค่ะ พลเอกนิรันดรศรีคชากรรมการผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกร่วมแสดงความยินดีกับคุณถนอมอ่อนเกตพลผู้ดำเนินรายการฟังชัดๆถนอมจัดให้เนื่องในโอกาสที่คุณถนอมได้รับรางวัลคนดีประเทศไทยประจำปี 2565 2566 รางวัลนี้นะคะจัดมอบโดยมูลนิธิคนดีประเทศไทยสมาคมนักข่าวอาชญากรรมแห่งประเทศไทยและบริษัท CPO จำกัด ซึ่งรางวัลที่พี่ถนอมได้รับเป็นสาขาสื่อมวลชนช่วยเหลือชุมชนสังคมดีเด่นทำความดีด้วยความทุ่มเทเสียสละเป็นแบบอย่างในการช่วยเหลือชุมชนและสังคมค่ะ หลายท่านน่าจะได้ติดตามกันอยู่แล้วนะคะรายการของพี่ถนอมฟังชัดๆถนอมจัดให้ออกอากาศจันทร์ถึงศุกร์พี่ถนอมมานั่งจัดรายการสดๆแบบนี้เลยแล้วก็เปิดให้คุณผู้ชมทางบ้านโทรเข้ามาปรึกษาปัญหาต่างๆสอบถามขอความช่วยเหลือโดยเฉพาะด้านกฎหมายคดีความเนี่ยก็จะมาปรึกษาพี่ถนอมกันเยอะเลย รายการนี้ถือว่าเป็นหนึ่งรายการดีๆนะคะที่ทางททบ 5 ของเราได้นำเสนอสู่สาธารณะพร้อมกับมีพี่ถนอมซึ่งเป็นผู้จัดใจดีค่ะ โดยรายการนี้คุณผู้ชมสามารถติดตามได้เดี๋ยวเราย้ำเวลาให้อีกครั้งหนึ่งจันทร์ถึงศุกร์ 10:40 น.ถึง 12 น.ค่ะ
คือแกตั้งใจช่วยจริงๆนะพี่ถนอมเนี่ยไม่ใช่แค่จัดรายการนะฮะเสร็จปุ๊บจบรายการก็จบกันไปแต่แกตามเรื่องให้ตลอดนะฮะแล้วก็ตามลงพื้นที่นะฮะเคสไหนที่ยังไม่มีคำตอบทีมงานของแกก็ไล่บี้จนได้คำตอบมานะครับท่านผู้ชมฮะอยากจะให้ติดตามกันรายการน้ำดีอีกหนึ่งรายการของทางช่อง5เรานะครับ